สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะ อ่า เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับ เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS นะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ อ่า โอเค เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเปิดให้บริการมาแล้วเนี่ย อ่า สองปีประมาณ แปด เดือนหรือเปล่านะ น่า น่าจะแบบ แปดเก้า เดือนแล้วแหละ อ่า ครบกุมภานี้ก็ อ่า ครบรอบสามปีแล้วนะ เซิร์ฟเวอร์เราเปิดให้บริการมาอย่างยาวนานนะ ใครที่สนใจนะ ราคาเงิน เอ็ม ดี นะ แล้วก็ของ คือของถูกนะ ของในตลาดถูกนะ ลงทุนน้อยฟาร์มได้สบายๆเลยนะครับผมนะ ลองโหลดเข้ามาเล่นกันได้ครับผมคนเยอะนะ โอเค วันนี้คอนเทนต์ก็จะมาลอยกระทงนะ ซึ่ง อี พี แล้วผมทำเป็น อ่า กิจ อ่า กิจลอยกระทงเนาะ แล้วก็มีการเปิดเล็กๆน้อยๆนะ แต่ไม่ได้เปิดจริงจัง อ่า วันนี้ผมก็จะ อ่า ผมทำการไปซื้อ อ่า ล่ายากมากนะ ผมไปล่าชูแทบไม่ drop เลยนะ เออ ล่าชูล่าอะไรผมซื้อเอาแต่ตามนี้เลยเนี่ย ผมไปซื้อเอาตามเนี้ยเหมาไปหมดแล้วมั้งเนี่ยซื้อเอาตามเนี่ยแล้วก็ไปแลก อ่า ซื้อมาแบบ มันหนึ่งคู่แลกได้สองกระทงเนาะ อ่า ผมก็ไปซื้อมาเจ็ดสิบห้าป่ะ ได้ประมาณ หกสิบห้าอัน อ่า แลกได้ร้อยสามสิบเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาลองลอยกันดูนะครับผมนะ เออ แล้วก็จะบอกว่าแต้มอ่ะ ไอ้แต้มกิจกรรมที่เขาเอาไว้แลกกันเนี่ย เนี่ยเนี่ยที่เขามีอันดับเห็นป่ะ โห เนี่ยมีถึงอันดับร้อยเลย ตัวผมเองก็ติดนะ ติดประมาณอันดับแปดสิบกว่าเนาะ ก็ อ่ะ Keroro-z เห็นไหมร้อยสามสิบสองแต้ม แต้มเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้นับตอนที่เราเอาของมาแลกนะ ผมแลกเยอะแล้วเนี่ยแต้มไม่ขึ้น แต่แต้มเนี่ยมันจะนับตอนที่เราลอยกระทง แต้มเนี้ยเอาไปทำอะไรได้ ก็แต้มเนี่ยเอาไปแลกพวกนี้ได้นะ อ๋อเดี๋ยวนะ แลกของสุดแรนี่ แต่ตัวผมมาลอยไม่เยอะหรอก เนี่ยถ้าลอยครบสามร้อยครั้งก็จะแลกเป็นอันนี้ได้ แต่ผมจะแลกแค่สองอันนี้ เพราะว่าลอยสองพันอันน่ะ มันมันไม่ไหวนะ ผมว่าไม่มีตังลอยเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าใครลอยถึงก็ได้ของแรๆไปใช้ได้เลยนะไอ้พวกของบนๆเห็นปะเออ เนี่ยอย่างพี่ อ่าดูอันดับหนึ่งนะ อันดับหนึ่งเนี่ยพี่โอเมก้าเนี่ยแลกไปหนึ่งหมื่นครั้งอ่ะลอยไปหนึ่งหมื่นรอบอ่ะ เออเนี่ยแลกของสุดแรได้เป็นนี่เลยลอยหนึ่งหมื่นครั้งก็ได้นี่เลยโหโหมูลอ่าไม่ใช่ว่ามีคนลอยไม่ถึงนะ มีคนลอยถึงนะ แต่ผมเอาแค่สามร้อยละกัน ตอนนี้แต้มผมร้อยสามสิบกว่าเดี๋ยวผมก็ลอยอีกประมาณร้อยเจ็ดสิบเนาะอ่าเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ลอยแค่ร้อยสามสิบก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่ามันใช้เวลาลอยนานหรือเปล่าเนี่ย เออลอยไปก่อน เอาเออ ผมจะบอกว่าก่อนผมลอยเนี่ยผมลองมา test นับแต้มดูนะ ผมได้รี skill อันนั้นผมแยกไว้ก่อนเนี่ยผมลอยไปสองสองอันเนี่ยฟุกได้รี skill มา เออ แต่ก็ราคาก็ไม่แรงหรอกแต่ก็มันก็ ออกยากถ้าของออกยากมันจะมันจะประกาศเป็นชื่อเนาะอ่าคือของ rare ๆเนี่ย มันจะประกาศเป็นชื่อ ก็คือแบบดูชื่อได้เลยนะ ถ้าถ้าชื่อเราขึ้นก็คือของ rare มาแหละ อืม โอเคก็เป็นร้อยเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมว่ารัวๆให้เลยแล้วกันนะเออเดี๋ยวว่าคลิปมันอาจจะ นานจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวรัวๆได้เลยนะ อ่าว่าแบบเฮ้ย มีของแรมาบ้างหรือเปล่าถ้ามีของแรมันก็จะขึ้นชื่อเนาะ ร้อยกว่าอันนี้ผมก็ซื้อไปโหเป็น สิบ เอ็ม อยู่นะ เป็น สิบ เอ็ม เลยนะ เออพูดถึงอ่ะ เมื่อกี้ผมมีมายี่สิบกว่า เอ็ม เลยนะก่อนจะมา ทำคลิปอ่ะ ผมไปไล่ซื้อไล่อะไรมาก็ลงทุนเยอะเหมือนกัน เผื่ออาจจะได้อะไรดีๆบ้างนะถ้าคือได้ไข่อ่ะ ถ้าได้ไข่ก็คือคุ้มเลย อ๋อไอไข่ที่เขาตามหากันน่ะไข่ไอบอสลิงเนาะ ไข่ลิงดำเออไม่ใช่ไข่บอสลิงมันคือบอสลิงวะไข่ลิงดำอ่ะเออโยโย่สีดำอ่ะ ลิงโชโคอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันจะหนักเกินไปหรือเปล่าถ้าหนักเกินเก้าสิบเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บแล้วกันนะ โหอันนี้คือแบบผมลอยแบบรัวๆเลยนะ เนี่ย ชื่อยังไม่ขึ้นเลยเหลือแปดสิบกว่าอัน อันนี้สามารถเอาขึ้นไปดูได้ไหมไม่ได้ คือบางทีอยากรู้แล้วไงว่า โอ้ลอยไปเยอะอยู่นะไม่มีชื่อขึ้นเลยว่ะ เอ้ย ลอยเยอะอยู่นะ เออ กระทงปลอมปะเนี่ย เออหรือว่าลืมแบบจุดธูปจุดเทียนหรือเปล่า เฮ้ยแต่มันก็กินเวลาไม่นานนะพูดถึงอะ เออเหลือเฮ้ยอะไรเนี่ยเหลือหกเอ้ยเกินครึ่งแล้วนะ ของแรไม่ออกเลยเหรอ เอ้ยผมเอ้ยผมเปิดมาเกินครึ่งแล้วนะคนอื่นเขาได้กันโคมคามโคมคามเลยนะ ของผมจะไม่มีเลยเหรอ แบบ โอ้อะไรครับเนี่ย ห้าสิบเหลือห้าสิบสี่แล้วเว้ยของแรออกหน่อยเด้โอ้โหนี่ทำคอนเทนต์เลยนะเพื่อน เออนี่มันแอบทำคอนเทนต์เลยนะ สักหน่อยปะนะ อุ้ยไม่เดี๋ยวอุ้ยร้อยกว่าอันนี่ไม่ชื่อขึ้นเลยนี่ อายเขานา เอ้ยอย่างน้อยก็มีชื่อขึ้นมาหน่อยดิ ถามจริง จะจบแบบเกลือๆไม่ไม่เอาดิเพื่อนอีกสี่สิบอันขอหน่อยขอชื่อขึ้นอะอะไรก็ได้อะไรก็ได้คือแบบ ของแบบเน่าๆเปอร์เซ็นต์น้อยๆก็ได้เออ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยถามจริง ชื่อไม่ขึ้นเลยเหรอเฮ้ยขึ้นแล้วเออโอ้โห ชื่อขึ้นแล้ว ไม่รู้มันก็ไม่แพงหรอกมั้งปากดูดอะไรเนี่ยเออ เออหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะเออเอ๊ะทำไมไม่ออกไข่วะทำไมมันไม่ออกไข่วะเออ นะไข่แพงเลยนะตอนนี้ไข่กำลังแพงเลยนะ เออเอออย่างน้อยมันก็ยังยังมีชื่อขึ้นวะ เอออย่างน้อยมันก็ยังมีชื่อขึ้นวะเออ ขาดทุนไม่เป็นไร ขาดทุนก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเออยังมีชื่อขึ้นมาหน่อยเอ้ยนึกว่าแบบ ไม่ยังไม่มีชื่อขึ้นเลยวะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจิปาถะนะ เออ อย่างว่ามันก็ยังยังดี ยังมีพวกไว้บูหรืออะไรแบบ มาให้ปลอบใจหน่อย ยากนะ ผมว่า rate มันก็ใช้ได้อยู่นะ เออผมว่า rate มันก็ใช้ได้อยู่นะ มีปะมีอีกสัก มีอีกสักชื่อไหม ขออีกสักชื่อได้ไหม ผมว่าต้องไปซื้อ ซื้ออีกสักสี่สิบอันดีกว่ามั้งผมว่านะ เอาเป็นแบบ ให้มันแบบ โหแม่ง ชื่อคือชื่อ แม่งขึ้นชื่อเดียวอ่ะผมไม่ยอมว่ะเดี๋ยวผมดูคะแนนผมก่อนนะ เออคะแนนผมตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้ว เอาให้ครบสามร้อยอ่ะเออ แบบให้ครบสามร้อยแล้วจะไม่มาเปิดอีกเลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เฮ้ย ผมน่าจะประมาณสองร้อยกว่าแต้มแล้ววะเคโลเนี่ยสองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบสองแต้มขาดอีกประมาณสามสิบแปดอันเนาะ ก็เดี๋ยวดูใครที่ขายเป็นแบบสำเร็จรูปผมเห็นแถวๆนี้อ่ะสำเร็จรูปอ่ะ ไปสามสิบแปดอันคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณ ร้อยหกสิบแปดอันละกันอืมร้อยหกสิบแปดอัน ไม่รู้ว่าเป็นเลขมั่วๆไม่ได้มงคลอะไรหรอก เอาให้มันครบสามร้อยเพื่อที่จะไปแลกให้ดูแล้วกันนะว่า เอ่อยิ่งสุ่มเยอะเนี่ยก็จะได้แต้มเนี่ยไปแลกของรางวัลอีกทีนึงเนาะ อ่าเดี๋ยวเอาตรงนี้ให้มันจบๆไปมีชื่อขึ้นอีกปะ เอาหน่อยวะ โหผมลงทุนเป็นสิบสิบกว่า เอ็ม เลยนะ เฮ้ยผมโดนไปเป็นสิบกว่า เอ็ม เลยนะ มันขึ้นชื่อเดียวจริงเหรอวะ ว่า rate มันก็ได้อยู่นะพูดถึงว่า rate มันก็ ไม่ใช่แบบ โอ้ยสุ่มจนน้ำหนักเกินอ่ะ เออ rate มันก็ทำร้ายจิตใจผมอยู่นะบางทีอ่ะ อีกสิบเก้าอันขอหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้บูไปเก็บดีกว่าผมว่าอันนี้นั่นน่าจะมันน่าจะหนักสุดละ คิดภาพถ้าไปล่าทีละคู่แล้วก็มาแลกเนี่ยโอ้โห มืดหน้านี่มืดเลย ขึ้นชื่อเดียวจริงดิถามจริงเหอะโอ้โห คือช่องผมมัน มันต้องเอาหน่อยแล้วมันจะมาเกลือได้ไงใช่ไหม ถ้าเกลือจริงนะ เอาจริงผมว่าไอ้ปากนั้นน่ะไม่กี่บาทหรอกไอ้ปากดูดอะไรนั่นน่ะเออเอาจริงไม่กี่บาทหรอกแต่ลงทุนไปโอ้โห เกือบยี่สิบ เอ็ม ได้นะผมว่าผมมีมายี่สิบหกหรือเปล่าวะ น่าจะมีมายี่สิบหกหรือเปล่า ยี่สิบหก เอ็ม โอ้เกือบยี่สิบ เอ็ม นะผมลงทุนกับกระทงไปเนี่ยซื้อเอาเลยนะ โห โคตรจะเกลือ โอเคเดี๋ยวเอาคะแนนเนี่ยที่ลอยเนี่ยนะ อ่าคะแนนที่ลอยผมก็น่าจะประมาณ สามร้อยแหละ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน อ่ะเคโลสามร้อยแล้วแล้วก็ไปแลกของรางวัลสุดแลนะ อ่ะเรามีของรางวัลสุดแลก็เป็นอันเนี้ยมันไม่ค่อยแพงเท่าอันนี้นะแต้มเท่ากันก็จริงแต่ว่าอันนี้มันแพงกว่า เออเราก็จะเอาเป็นอ่าอย่างนี้ โอเค ก็ยังดียังดีแล้วกันที่ยังมีเออของ rare นะเปอร์เซ็นต์น้อยๆออกมาให้เห็นนะเนี่ยของคนอื่นเขาได้ไหม รี skill สองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออผมอยากได้ไข่มากกว่าวะเนาะ เออจริงๆน่าจะออกไข่เนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับลอยกระทงร้อยหกสิบแปดใบปะ <laughs> ก็ได้นี่แหละ อันเดียวเลยแต่ว่าแต้มที่สะสมมาก็เอาไปแลกอ่ากันแตกได้นะอ่า Protect Costume การนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันครับผม